จีนสั่งห้ามเด็กเรียนพิเศษแล้วนะ ไม่ใช่แค่จำกัดแต่กวาดล้างเลยล่ะ ใครสอนนอกเวลาเท่ากับผิดกฎหมาย ครูแอบติว โดนจับ ปี 2021 จีนออกกฎชื่อว่า Double Reduction ห้ามเด็กเรียนพิเศษพวกคณิตอังกฤษภาษาจีน เพราะเด็กเนี่ยเครียดเกินไป พ่อแม่ก็หมดเงินไปเป็นหมื่นต่อเดือน จากโรงเรียนติวแสนกว่าแห่งเหลือเพียงแค่ 4,000 กว่าแห่ง หายไป 96%เลยนะ แล้วทำไมจีนต้องแบน ก็เพราะว่าเรียนจนป่วย เรียนจนเบลอร์ พ่อแม่ก็ผ่อนค่าวิชานอกเหมือนผ่อนบ้าน รัฐบาลเขาออกมาบอกเลยว่าพอ ถ้ายังปล่อยไว้เด็กยิ่งเหลื่อมล้ำ คนรวยก็จะได้เปรียบ คนจนก็จะไม่มีวันตามทัน แล้วเด็กจีนทำอะไรแทนล่ะ เขาเพิ่มเวลาในโรงเรียนให้เด็กได้เรียนวิชาชีวิตจริง เช่นทำอาหารกีฬาดนตรี ครูในโรงเรียนช่วยทำการบ้านไม่ต้องไปติวข้างนอก เขาบอกว่าเด็กโตไปต้องเป็นคน ไม่ใช่แค่สอบได้เกรด A แล้วบ้านเราล่ะ ติวเพื่ออะไร กลัวไม่ทันเพื่อน หรือกลัวถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หรือสอบเพื่ออะไร ตอนนี้จีนเขาแบนติวเตอร์เพื่อให้เด็กทุกคนมีโอกาสเท่าๆกัน แล้วเราล่ะ เรียนไปเพื่ออะไร จีนสอนให้เด็กรู้จักใช้ชีวิตตั้งแต่ยังเรียนอยู่ ไม่ใช่แค่ท่องสูตร แต่ให้ลงมือทำจริง ปี 2022 กระทรวงศึกษาธิการของจีนสั่งให้โรงเรียนทุกโรงเรียนต้องมีวิชาทักษะชีวิต ตั้งแต่ซักผ้า เก็บผัก ล้างจาน ไปจนถึงรู้จักใช้เงิน และต้องสอนอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพราะจีนรู้ว่าโลกอนาคตไม่ได้รอดด้วยคนที่สอบได้เกรด A แต่มันรอดด้วยคนที่เอาตัวรอดในชีวิตจริง ลองถามตัวเองสิ เราเรียนซักผ้าไหม เราเคยเรียนจัดบ้านไหม เคยมีใครบอกไหมว่าเงินเดือนต้องแบ่งใช้ยังไง ทำไมวิชาที่ใช้ทุกวันถึงไม่เคยถูกสอน จีนกำลังสอนให้เด็กรู้ว่าชีวิตมันไม่ง่าย แต่เราเรียนรู้ให้รอดได้ตั้งแต่วันนี้ แล้วเราล่ะ เรียนอะไรอยู่ ไม่ใช่ว่าที่ไทยไม่มีนะคะ ตอนนี้ที่ไทยก็มีโรงเรียนทางเลือกเยอะเลยค่ะ ที่สอนเรื่องชีวิตจริง ทำอาหารเกษตรอินทรีย์และงานบ้าน หรือการอยู่ร่วมกับคนอื่นให้ได้ในชีวิตจริง การเรียนที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่จำให้ได้ แต่ใช้ให้เป็น แล้วคุณล่ะ อยากให้ลูกหลานเรียนชีวิตแบบไหน
เด็กจีนเรียนหนักจนหัวหงอก เด็กไทยเรียนเบาแต่หัวร้อน ฝั่งนู้นเนี่ยเขาแบกทั้งสอบ GAT PAT ค่ายคณิตสอบ HSK ส่วนฝั่งเราเนี่ยแบกความงงว่าเรียนไปเพื่ออะไร จีนเนี่ยเขากลัวลูกตามไม่ทัน AI ไทยเราก็กลัวเด็กเครียดเพราะเลขยาก เลยสอนทำโปสเตอร์ครอบครัวของฉัน เรียนเยอะไปเนี่ยเครียด เรียนน้อยไปก็ไร้เป้าหมาย และเราต้องเรียนยังไงล่ะ ถึงจะไม่พัง นี่ไม่ใช่การเปรียบเทียบว่าชาติไหนดีกว่ากันนะคะ แต่ขอกลับมาถามว่าเรากำลังพาเด็กไปทิศทางไหน หัวหงอกหรือหัวร้อนสุดท้ายก็หัวทิ่มถ้าระบบไม่เปลี่ยนนะคะ เด็กจีนกว่า 80%ใส่แว่นเพราะไม่ใช่เท่นะคะ แต่เพราะว่าเรียนหนักจนตาพังเลยค่ะ เรียนทั้งวันเล่นมือถือทั้งคืน สายตาเนี่ยสั้นกันทั้งประเทศแล้วนะคะ อยากให้เก่งแต่ไม่ให้พักเลยค่ะ สุดท้ายพังทั้งตาพังทั้งใจ แล้วเด็กไทยล่ะ เรากำลังตามรอยจีนกันอยู่หรือเปล่าคะ
เคยสงสัยไหมว่าทำไมเด็กจีนถึงเก่งในหลาย ๆ ด้าน ทำไมพวกเขาสามารถแข่งขันในเวทีระดับโลกได้ เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความฉลาดนะคะ แต่คือระเบียบวินัยและการต่อสู้ที่ถูกปลูกฝังตั้งแต่ยังเล็ก ๆ เลย ในแบบที่พ่อแม่ไทยหลายคนเนี่ยไม่กล้าทำ โดยเฉพาะการสอบเข้ามหาลัยที่ถูกขนานนามว่าเป็นการสอบที่หินที่สุดในโลก ปี 2024 มีคนกว่า 13 ล้านคนที่ไปสอบแข่งขัน แต่ผ่านเพียงแค่ 5,800 คนเท่านั้น ไม่ใช่แค่การสอบนะคะ แต่มันคือสงครามที่ตัดสินชะตาชีวิตของคนคนหนึ่งไปเลย เด็กบางคนเนี่ยเรียนจนต้องให้น้ำเกลือกันเลยทีเดียวเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้ไปต่อ แม่จีนไม่มานั่งถามลูกนะ โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรจ๊ะ แต่จะบอกลูกเลยค่ะ โตขึ้นหนูต้องเป็นอะไร ถ้าลูกสอบตกไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กนะคะ แต่มันคือความอับอายของวงตระกูล ความสำเร็จที่แลกมาด้วยความสุขของเด็กมันคุ้มไหม เด็กจีนเนี่ยเก่งขึ้นทุกปี แต่ก็ต้องแลกมากับโรคซึมเศร้าที่เพิ่มขึ้นทุกปีเช่นกัน คำถามสุดท้าย เราควรเลี้ยงลูกแบบไหน สู้แบบสุดโต่งเพื่อให้มีอนาคตที่ดี หรืออยู่อย่างมีความสุขกับชีวิตในวัยเด็กก็พอ